มาพี่น้องยายไหมมาเบิ่งสามียายไหมเขาสอยมะม่วงหน้าบ้านค่ะหน้าบ้านที่บ้านปทุมกันนี่ นี่ค่ะต้นใหญ่มีลูกค่ะพี่น้องค่ะนี่ลงมาแล้วค่ะสอยลงมาแล้วลุ้นค่ะเกือบแตกมันมี ลูกหนึ่ง ปล่อยให้มันแก่มากบางทีมันมีกระรอกมากินด้วยค่ะพี่น้องจ๋า หลายลูกอยู่ค่ะ แต่ยังแก่บ่ทั่วถึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะต้นใหญ่ค่ะอยู่หน้าบ้านค่ะ สามียายไหมก็ทำไม่ค่อยเป็นนี่ค่ะอันนี้กระรอกกินนะคะยายไหมทิ้งขยะแล้วนี่ ไม่รู้น่าจะเป็นกระรอกกินค่ะหรือว่านกก็ไม่รู้เอาให้มัน นี่ได้ลูกใหญ่ๆลงมาแล้วค่ะ
เออน่ะลึกๆ เออน่ะกระชากมา
สามียายไหมก็ซื้อไม้สอยมะม่วงมาค่ะนี่ลงมาอีกลูกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ใหญ่ๆมันลงมาแล้ว ได้หลายลูกอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า
มัน
แต่ลูกไม่งามเท่าไหร่ค่ะมันเป็นน้ำดอกไม้แต่มัน
นี่หมดฉันไปตำส้มตำก็ได้ นี่
ไม่ค่อยลูกสวยเท่าไหร่หรอกค่ะ
ลึกๆลึก
ลงมาแล้วลงมาแล้วลุ้นอีกลุ้นอีก สอยก็ไม่ค่อยจะเป็นค่ะ <laughs> ต้นมันใหญ่อยู่หน้าบ้านนี่ค่ะตัดทิ้งอยู่เรื่อยค่ะ มันงามงามปลูกไว้20 ปีแล้วค่ะ นี่ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว อากาศดีดีค่ะที่ปทุมค่ะอากาศเย็นสบายค่ะ
กำลังแตกยอด นะคะ ยอดงามๆเลย กำลังแตกยอดเลย ต้มจืดตำลึงอร่อยเลยเนี่ย ผักหน้าบ้าน พริกกำลังงาม มะนาวดูมะนาวค่ะนี่มะนาว มะนาวกำลังติดลูก นี่ลูกเล็กๆเราได้ยัง
ยังไง
ลงมาแล้ว เออได้แล้วนี่
บอกแล้ว
นี่
ค่ะไปดูกันว่าได้กี่ลูกค่ะพี่น้องจ๋าไปลุ้นกันค่ะ
5ลูก นี่
นี่ค่ะ ได้แล้วได้ 5 ลูกค่ะพี่น้องจ๋า5-6
โจฝักเลย
ลูกนี่ค่ะ ยายไหมก็จะเอาไปบ่มค่ะพี่น้องจ๋ามันเพราะมันเป็นน้ำดอกไม้กินดิบไม่ได้เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว เป็นน้ำดอกไม้สีทองค่ะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะ เดี๋ยวยายไหมจะเอาไปบ่มค่ะห่อใส่กระดาษไว้ค่ะเวลามันสุกมันจะสีเหลืองทองค่ะพี่น้องค่ะหวานหวานแล้วก็กลิ่นหอมมากๆอร่อยมากๆค่ะพี่น้องจ๋า มะม่วงน้ำดอกไม้นะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหแซ่บมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋ายายไหม สามียายไหมสอยมาได้ประมาณนี้ค่ะมันก็มีนกกินไปบ้างค่ะพี่น้องค่ะยายไหมก็ทิ้งไป ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ วันนี้ยายไหมมาสอยมะม่วงหน้าบ้านให้ดูกันค่ะ ให้ชมกันค่ะพี่น้องจ๋ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหน้าบ้านค่ะ นี่ค่ะลูกงามๆค่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้อากาศดีๆค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายไหมขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ